เอาเลยสำหรับซับวันการ์ด
ได้ไม่เจอร้องแน่
เริ่มเลยเริ่มใช่
จอย ไปเปิดห้าสาม
เฮ้ย
ไลท์ตัวเริ่ม
นี่ถ้าหากว่าพี่เอามือลงไข่แล้วพี่เช็คโอเวอร์ทิกเกอร์
ผมก็มีโอเวอร์ทิกเกอร์
เฮ้ย
สกิล
คอ
เฮ้ยเจอด้วย
ทิ้ง
ใช้ผู้เริ่มต้นเลย
อ๋อ
มือมือมือมีกี่ใบ
ห้าใบ
เป็นตัว
สิบสามตัว
ผ่าน
เขาเดินจั่ว ไลท์จั่วเปิดห้าสาม
ผ่านเลย
ทิ้งมือหนึ่งใบ หยิบคิว
ใช่ครับ เป็นนอร์มอนหกหมื่น ถ้าเป็นทิกเกอร์ไม่เหลือ
ทิ้งนี่ หยิบขึ้นมือ แปดพันครับ
เข้าเลยครับ
ไม่มีทิกเกอร์ ผ่านเทิร์น
เป็นจั่ว ไลท์ เซิร์ช
แต่ว่าหน้ามันแต่ว่ากลับไปไหน
ปล่อย แบบลง
วันตีเลย
เข้าเลย
หนึ่งเม็ด เวลสอง ยี่สิบเก้า
เข้าเลย
เขาไม่
จั่ว
ไม่ได้
ไลท์ คอ แวนตี หมื่นหนึ่ง
การเป็นห้า
มิดได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ เทคมันตีเสร็จบ้านหนึ่งคอหนึ่งใบบนล็อก ล็อก จั่ว หมื่นแวน
เข้า คิวทิกเกอร์
ผ่าน เฮ้ยอยู่ได้ด้วยผ่านเลย
ได้จั่ว
อ่ะล็อกจั่ว
สองไลท์
ไลท์ดีคอร์ครับ โปรเทคดีคอร์ครับโซบาหนึ่ง
สกิล
เย็นยาโซ
ดูสอง นกไปเลยทิกเกอร์ต่อไปลงตีปั๊มคอ
<laughs> สกิล
ลงเรียนครับ ตีไปครับหมื่นสามสองคีย์
สองได้เข้า
คีย์ออแวน คีย์ออแวน
อุ้ยอะไรวะเนี่ย First Second Third Final ทีเดียวเอง หายละ
เทคแวนครับ คาราบาสหนึ่งครับ โซบาสหนึ่ง สแตน ไลลบหนึ่ง
สองสองหมื่นไม่ใช่
ตีครับ
เท่าไหร่สามสาม
เอ่อ ใช่ครับ สามหมื่นสาม สามหมื่นสามสี่คีย์
สองสาม
สี่หมื่น สี่หมื่นห้า เดี๋ยวนะ
สี่หมื่นสามหนึ่งได้ มีได้เดียว
เอาแบน เอาแบน
มิด
ได้ ไม่มี เทคแวนกลาง ทิ้งมือสามใบ
การที่วางลงมือเล่นได้เล่นเหมือนมือเอาไปหมด
แวน บวกหมื่น ตีครับ
เท่าไหร่
เอ่อ สี่สามสี่คีย์
มันบวกหมื่นด้วยนะถ้าทิ้งสาม
เมื่อกี้ไม่ตกครับ
ถ้าทิ้งมือเราได้สองทีใช่ไหมแล้วก็ลบ
ใช่
จากหมื่นมา เอาสี่สาม
สี่สามสี่สามสี่คีย์
ห้าหมื่น ห้าหมื่นเป๊ะ
หมื่นหนึ่งได้
ได้เดียวได้เข้าเลย
เออ เฮ้ยมีได้เหรอ
ไม่มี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 ได้เขาต้องไปเกรดสามจะมีได้
โอเค
จบแล้ว
จบแล้ว
แตนแอนด์ดอ ไลท์ แย่ละลืมทิ้งเกรดสี่เมื่อกี้ เทคแวน โซบาร์หนึ่ง ขอการ์ดไม่เกินสองใบที่ต่างกัน ในสภาพล็อก ออเดอร์อันล็อกจั่ว
ตามเลยคือ
แบทเทิล หมื่นห้าสองขีด
ครับสองแปด
ล็อก หมื่นห้าขีดเดียว
ปล่อยครับ คีย์ออกไป
ตีเสร็จล็อก แวนตี เทคอันล็อกกันทุกใบ
อันนี้อันนี้อันล็อกได้ไหม
ใช่ครับ สองหมื่นหนึ่ง
ห้าสาม
ลืม
มิด
มิดทวินได้ ชี้ ให้ข้าง เซคันเช็คไม่มีทิกเกอร์ สามหมื่นห้า สองคี
ผ่าน
ตรงนี้บวกห้าพัน ที่ข้างไหนก็ไม่ได้
ระบบ เอ ไอ ร้านเราไม่
สองหมื่นสามหมื่น สี่หมื่น เฮ้ย
ใช่ไหมตัวนี้สิบห้า
ใช่ใช่ สิบแปดยี่แปดสามแปดสี่หมื่นแปดสองคี
เข้า ที่แวน
ใช่
คีย์แวน
จักรพรรดิกายหงิดแล้วเกลียดเล่นเลย
ผ่าน
แม่งอายุห้าล้านตัว ไม่เราไม่เราไม่เน้นสู้กับกายไงกายมันเห็นเนี่ย เราเน้นสู้
ยืนยาโซ
กายมันปล่อยมันเก่ง
คือสามแวน
อินเตอร์เซ็ป
แวนตี หมื่นสามสองคี
สองได้เข้า
คีย์เอาแวน เทคแวนคาร์บาโซ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องโซ่ที่ไม่ใช่เกรดสาม
สองสามสองคีเอ้ยสองสามสามคี
สองแปดได้เดียว
เทคแวน ที่มือสาม
มีได
สามสาม เอ่อสองสาม
เข้าเลย
สามคี
เข้าเลย ฮิว พาวแวน
สองคี
เซคันเช็คแตก
เฮ้ยพี่ขายต่อ